ครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เมษายนเนาะ ซึ่งบางครั้งที่เราจะหยิบตัวละครออกมา ซึ่งเฉพาะตัวหลักนะ อ่า ลองสุ่มดู ลองดู เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมตามันเป็นอย่างนั้นวะ เดี๋ยวนะ ลองเอา เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย มองหน้าหาเรื่องวะ ไม่ใช่ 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 อ่ะ เติบ เติบ สม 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 เติบ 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 ไม่มี เติบ ไม่ อันนี้ไม่เป็นอะไรหรอก เติบ เติบ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ <gasps> มองหน้าหาเรื่องวะ และใช่ฮะ โอ้ หลอนวะ อ้าว แล้วทำไมเป็น ไม่เป็นไวแบทฮะ ผมเก่ง เออครับ ซึ่งใช่ฮะ วันนี้เป็นวันเมษาหน้าโง่ ซึ่งทุกวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย ของทุกปีนะ มันจะมองหน้าหาเรื่องเราอย่างนี้ ซึ่งมันจะมีวิธีแก้ โอเค มันเป็นแล้วเนี่ย โอเคครับ มัน ปกติมันจะมองหน้าแบบนี้ไง นี่ แบบนี้ ซึ่งวิธีแก้ก็ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย แบบกับตัวละครพวกเนี้ยไม่ใช่หุ่นยนต์น่ะ แล้วแค่เข็มฉีดยาฟื้นฟูใส่มัน แต่ไอ้นี่ มัน โอเค ได้แล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มีวิธีแก้แล้ว ซึ่งพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ย ต้องใช้ขวดปลา แต่ถ้าเกิดเป็นคนเนี่ย ใช้เข็มฉีดยาไม่ก็ขวดปลา ขวด ขวดยาเนาะ หน้าตามันก็จะหายกลายเป็นปกติเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ ตามันจะ นี่ แต่ตาบางคนมันน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันไอ้นี่ได้แค่ชั่วคราว โอเคก็ประมาณนี้แหละนะ ปกติแล้ว แต่มันปกติชั่วคราวเนาะ บางตัวจะไม่สปอนออกมา ไอเนี่ยปกติแล้ว แต่หัวมันซีกหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ ฮะ ตายไปซะ โอเค ตอนนี้ตัวนี้ก็ โอ้ย ส่วนไอ้ตัว ส่วนไอ้นี่ก็มันไม่ได้เป็นอะไรเนาะ แต่พวกด้านหลังนี่อะไรไม่รู้เนี่ยมองหน้าหาเรื่องฮะ